วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการที่ครูบูนนะคะ วันครูเดี๋ยวเราก็ไปส่งนี่วัสดุของเราก็จะมีเป็นแบบ ดาวแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้มีกากเพชร มีแบบกาวที่เราไปซื้อมา แล้วก็สีสองแท่งนะคะ ตอนนี้กำลังวางแผนกันอยู่ค่ะ
วางแผนว่าอะไรคะ
ว่าจะไว้ตรงไหนดีคะจะจะกะอยู่อันนี้คือกระดาษ เอ สี่ นะคะ ที่เป็นรูปอะไรนะคะจำชื่อไม่ได้เลย
การ์ตูน
ใช่
ชินิมอน
ชินิมอนโอเคตัวนี้คือชินิมอน
อ๋อ วางแผนก่อนทำจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เริ่มเลยนะ เราติดตรงกลางนะคะ วางไปเลย ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ วางแผงคิดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่วางคิตตี้ตรง นี่นะคะการ์ดวันครูของน้องไอเฟลนะคะ นี่ค่ะแล้วก็เสร็จแล้วนะคะก็เขียนว่า Happy Teacher Day
แล้วด้านในเป็นยังไงบ้างคะ
ด้านในก็ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อุ๊ยเขียนว่าอะไรคะ
เขียนว่า ไอเฟลรักครูโบ ไอเฟล จะเป็น เด็กดีของครูโบค่ะ